ช็อกจักรวาล ไทยพลิกนรกโค่นจีน สามถึงสอง เข้าชิงแชมป์โลกฟุตซอลหญิงนาทีนี้ทั้งประเทศต้องดู ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่คนไทยทั้งประเทศไม่มีวันลืม เสียงเฮดังกึกก้องไปทั่วประเทศ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นที่ปลายสนาม นักฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยต่างวิ่งเข้ากอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ ความเหนื่อยความเจ็บปวด และความพยายามทั้งหมดถูกปลดปล่อยออกมาทันทีเมื่อพวกเธอทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ พลิกนรกชนะทีมชาติจีน สามถึงสอง ในรอบรองชนะเลิศศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก การแข่งขันที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตา และเกมนี้กลายเป็นตำนานหน้าใหม่ของวงการฟุตซอลไทยไปแล้วอย่างแท้จริง ก่อนเกมเริ่มไม่มีใครคาดคิดว่าไทยจะสามารถเอาชนะจีนได้ เพราะจีนคือทีมอันดับต้นๆของโลกในวงการฟุตซอลหญิงพวกเธอมีร่างกายที่แข็งแกร่งเทคนิคที่เฉียบคมและระบบทีมที่ถูกวางไว้อย่างแม่นยำ ขณะที่ไทยถูกมองว่าเป็นทีมม้ามืด ที่แม้จะมีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เคยก้าวข้ามยักษ์ใหญ่จากเอเชียตะวันออกได้มาก่อน ความหวังของแฟนบอลไทยจึงอยู่บนพื้นฐานของความศรัทธามากกว่าความมั่นใจ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทีมไทยเปิดเกมด้วยความมุ่งมั่นที่เห็นได้ชัด สายตาทุกคู่เปี่ยมไปด้วยไฟแห่งความฝันและความกล้าหาญ แม้จะถูกจีนบุกใส่ตั้งแต่นาทีแรก แต่ผู้รักษาประตูของไทยโชว์ฟอร์มเทพ เซฟลูกสำคัญได้หลายครั้งติดต่อกัน เสียงเชียร์จากม้านั่งสำรองดังไม่หยุด ทุกคนส่งกำลังใจให้กันแอละกันอย่างสุดใจ ความสามัคคีคือพลังที่ทำให้ทีมไทยยืนหยัดอยู่ในสนามได้อย่างไม่เกรงกลัว นาทีที่ สิบสอง ของเกมไทยได้โอกาสสวนกลับอย่างรวดเร็ว บอลไหลจากฝั่งขวาไปถึงเท้าของ กัปตันออย ผู้เล่นมากประสบการณ์ที่มองเห็นช่องว่างเล็กๆระหว่างกองหลังจีนก่อนจะตัดสินใจยิงทันทีบอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูอย่างสวยงาม เสียงเฮจากแฟนบอลไทยในสนามและทั่วประเทศดังระเบิด ความฝันเริ่มชัดขึ้นทุกคนเริ่มเชื่อว่าปาฏิหาริย์อาจเกิดขึ้นจริง แต่ความกดดันจากทีมจีนก็ไม่หายไปไหน พวกเธอบุกหนักอย่างต่อเนื่อง และในนาทีที่ สิบแปด จีนตีเสมอได้จากจังหวะยิงจ่อจ่อหน้าประตูสกอร์กลับมาเท่ากัน หนึ่งถึงหนึ่ง เกมเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ฟุตซอลหญิงไทยไม่ถอยแม้แต่น้อย ยังคงเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและหาจังหวะสวนกลับอย่างมีประสิทธิภาพ ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของนักเตะไทยทำให้แม้แต่โค้ชจีนยังต้องยืนปรบมือให้ เข้าสู่ครึ่งหลังเกมยังคงตึงเครียดจนทุกคนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จีนพลิกแซงขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง จากลูกเตะมุมที่แน่นอน และแม่นยำจนผู้รักษาประตูไทยหมดสิทธิ์เซฟ หลายคนอาจคิดว่านี่คือจุดจบของความฝัน แต่ไม่ใช่สำหรับสาวไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ เสียงโค้ชที่ตะโกนจากข้างสนามว่ายังไม่จบ กลายเป็นคำปลุกใจให้ทุกคนกลับมาสู้ต่อ ไทยเริ่มเปิดเกมบุกบ้างแม้จะเหนื่อยล้าแต่ไม่มีใครยอมลดความเร็ว นาทีที่ สามสิบสาม ไทยได้ลูกฟรีคิกระยะหวังผล แพรวา ตัวรุกดาวรุ่งของทีมเดินไปวางบอลอย่างมั่นใจ ก่อนจะยิงลูกโค้งข้ามกำแพงเข้าประตูไปอย่างเหลือเชื่อ เสียงเฮดังสนั่นราวกับแผ่นดินไหว สองถึงสอง ความหวังกลับมาอีกครั้งทุกคนต่างตะโกนชื่อของเธอด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ เหลือเวลาอีกเพียง สาม นาทีสุดท้ายทั้งสองทีมต่างเปิดเกมแลกกันอย่างสุดมัน จีนพยายามบุกแต่เจอแนวรับไทยที่ยืนกันอย่างแน่นหนา จังหวะสวนกลับของไทยในนาทีที่ สามสิบเก้า คือช่วงเวลาที่คนไทยทั้งชาติจะไม่มีวันลืม น้ำผึ้ง ตีความเร็วสูงลากบอลจากกลางสนามก่อนตอกส้นให้ แนน ที่วิ่งเติมเข้ามายิงเต็มแรงบอลพุ่งเสียบตาข่ายเข้าไปอย่างสุดงาม ไทยขึ้นนำ สามถึงสอง ก่อนหมดเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น น้ำตาของนักเตะไทยไหลพรั่งพรูออกมา ความดีใจปะปนกับความเหนื่อยล้า พวกเธอโผเข้ากอดกันร้องไห้และหัวเราะไปพร้อมๆกันโค้ชทีมงานและแฟนบอลทุกคนต่างวิ่งลงสนามเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ครั้งแรกที่ทีมฟุตซอลหญิงไทยสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของเวทีโลกได้สำเร็จ โซเชียลมีเดียในประเทศไทยระเบิดทันทีหลังจบเกม แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตซอลหญิงไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลิกนรกโค่นจีนและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนทุกแพลตฟอร์ม ภาพของนักเตะไทยที่กอดกันร้องไห้กลายเป็นภาพแห่งแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งชาติ ดารานักกีฬาและคนดังจากหลากหลายวงการต่างออกมาโพสต์ชื่นชม ทีมฟุตซอลหญิงไทยกลายเป็นฮีโร่ของประเทศในชั่วข้ามคืน หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนาม แต่มันคือชัยชนะของหัวใจความมุ่งมั่นความพยายามและศรัทธาที่ไม่เคยดับลงแม้จะเจออุปสรรคมากมาย ทีมฟุตซอลหญิงไทยต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก ผ่านความล้มเหลวและคำสบประมาทมานับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเธอไม่เคยหยุดฝันและผลของความพยายามก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วในวันนี้ ในห้องแถลงข่าวหลังเกมนักข่าวจากหลายประเทศต่างยกย่องการเล่นของไทย โค้ชทีมจีนยังกล่าวชื่นชมว่าทีมไทยเล่นได้อย่างกล้าหาญและมีวินัย พวกเธอสมควรได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ขณะที่โค้ชทีมไทยกล่าวทั้งน้ำตาว่า นี่คือผลของหัวใจล้วนๆเราอาจไม่มีทรัพยากรมากเท่าทีมใหญ่ แต่เรามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลทั่วโลกในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังเกมนักเตะไทยแต่ละคนเล่าถึงเบื้องหลังของความสำเร็จครั้งนี้ พวกเธอต้องฝึกซ้อมวันละหลายชั่วโมงภายใต้ความกดดันสูง ต้องต่อสู้กับความเหนื่อยความเจ็บและบางครั้งต้องฝืนร่างกายเพื่อให้ทีมไปต่อได้ หลายคนไม่ได้กลับบ้านมาหลายเดือน เพื่อทุ่มเทให้กับทีมชาติพวกเธอทำเพื่อธงไตรรงค์เพื่อคนไทยทุกคนที่อยู่เบื้องหลังหน้าจอ ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตซอลหญิงไทย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศ หลายโรงเรียนเริ่มพูดถึงการสร้างทีมฟุตซอลหญิงขึ้นอย่างจริงจัง ภาพของนักเตะไทยที่ยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจกลายเป็นแรงกระตุ้นให้เด็กผู้หญิงกล้าฝัน กล้าเล่นกีฬาและกล้าต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเอง และเมื่อพูดถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถือเป็นภารกิจที่หนักหน่วงไม่แพ้กัน แต่ในตอนนี้ไม่มีใครกลัวอีกแล้ว เพราะพวกเธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้ามีหัวใจที่แข็งแกร่งพอ เสียงเพลงชาติไทยที่จะดังก้องในรอบชิง คือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจที่คนไทยทั้งชาติรอคอย ทุกคนในทีมต่างพูดเหมือนกันว่า เราจะเล่นเพื่อประเทศไทย คำพูดเรียบง่ายแต่มากด้วยความหมาย มันคือคำมั่นสัญญาว่าทุกหยดเหงื่อและน้ำตาที่หลั่งออกมาในสนามนั้น ไม่ได้สูญเปล่าแต่คือการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยหัวใจสีธงชาติ คืนนั้นถนนหลายสายในประเทศไทยแทบไม่มีรถวิ่ง ผู้คนแห่กันออกมาฉลองชูธงชาติร้องเพลง ชาติไทย ด้วยรอยยิ้มและน้ำตานี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีมกีฬาแต่มันคือชัยชนะของคนไทยทั้งชาติที่เชื่อในพลังของความไม่ยอมแพ้ ความเชื่อที่ว่าคนตัวเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนโลกได้หากไม่หยุดพยายาม ฟุตซอลหญิงไทยในวันนี้ไม่ใช่แค่ทีมกีฬา แต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าความฝันและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้พวกเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ และเมื่อถึงวันหนึ่งในอนาคตไม่ว่าเกมจะจบลงเช่นไรชัยชนะครั้งนี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไป และนี่คือค่ำคืนที่ทั้งโลกต้องจดจำ ค่ำคืนที่สาวไทยพลิกนรกโค่นจีน สามถึงสอง เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก ค่ำคืนที่พิสูจน์ว่าความฝันของคนไทยไม่มีวันเป็นไปไม่ได้